ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับเป็น blank gun ปืนเสียงเปล่าจากค่าย Retay นะครับเป็น Retay Beretta M แปดสี่ นะครับสเกลหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนปืนจริงเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นสีเงินเงาโครเมียมนะครับผมปืนก่อนถ่ายทำได้ทำการเคลียร์นะครับไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะฮะ นี่นะครับปืนปลอดภัยนะฮะแมกกาซีนที่ให้มามีสองอันนะครับผมวิธีการใส่แมกกาซีนรุ่นนี้เราต้องกดปุ่มปลดแม็กก่อนนะครับถึงจะสามารถใส่ได้นะฮะถ้าไม่กดปุ่มปลดแม็กมันจะใส่ไม่ค่อยเข้านะครับ อ่าแล้วก็นี่นะครับแมกกาซีนเสริมอีกหนึ่งอันตัวปืนลำกล้องตันนะครับผมภายในจะมีเหล็กกั้นนะครับแล้วก็วัสดุของเขาจะเป็นโลหะเกือบทั้งหมดเลยน้ำหนักดีนะครับมี grip ตัวนี้ที่เป็นโพลิเมอร์เป็นรูปสัญลักษณ์โลโก้นะครับกระสุนตั้งขึ้นนะฮะสามอันแล้วก็มีลาย checker นะครับตัวนี้อ่า checker จับถือก็กระชับมือนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเรียบๆจะมี serial number ของตัวปืนนะฮะ Beretta M แปดสี่ จะมีจุดเด่นนะครับเหมือน Beretta เอ็ม เก้าสิบสอง นะฮะคือลำกล้องของเขาเปลือยแบบนี้เลยนะครับทำให้เวลาที่ยิงไปแล้วคัดปลอกนะครับเนี่ยมันจะคัดปลอกได้ง่ายเพราะว่าช่องคัดปลอกของเขาเปิดโล่งเลยนะครับ มีขอล้างปลอกอยู่ด้านข้างนะครับขอล้างปลอกของเขาจะมีขอล้างปลอกสองชั้นนะครับแบบนี้ ทำให้ปืนไม่ติดขัดนั่นเองด้านหน้าของรังเพลิงครับจะมีรูประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเข็มแทงชนวนนะฮะเหมือนกับปืนจริงเลยนะ ฝั่งด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นเข็มแทงชนวนนะครับเป็นเหล็กแท้ ปลดสไลด์ลงกดอย่างนี้นะฮะ อ่า ยิงได้ทั้ง double แล้วก็ซิงเกิลนะครับ double ก็คือหน้าไกอยู่ตรงนี้นะฮะเหนี่ยวไกนกสับทำงานนะครับผมอันนี้คือ double ส่วนซิงเกิลก็คือการขึ้นลำนะครับหรือว่าง้างนกนะฮะ หน้าไกก็จะลดลงอยู่ประมาณนี้นะครับแตะเบาๆนะครับปืนก็ลั่นละอ่ามีระบบ safety มาให้นะครับ safety อันนี้เราสามารถเข้า safe ได้ทันทีนะครับไม่ต้องขึ้นลำก่อนนะ safety ได้เลยนะฮะเมื่อ safety แล้วกดไกนะครับก็จะวืดแบบนี้นะครับนกสับไม่ทำงานมี safety มาให้สองฝั่งนะครับคนถนัดซ้ายก็ขึ้นจากฝั่งขวาได้เช่นกันนะครับเข้า safe นะแบบนี้ ด้านข้างก็จะเป็นสะพานไกนะครับสไตล์ Beretta M แปดสี่ นะฮะ ด้านล่างตรงนี้นะครับส้นแม็กของเขามีการต่อขึ้นมานะครับทำให้เราจับถือได้กระชับมือนะครับถ้าคนมือใหญ่ก็จะล้นมาประมาณนี้นะครับจับได้เต็มไม้เต็มมือแน่นอน เวลาจะใช้งานนะครับเราจะใช้ร่วมกันกับกระสุนแบบนี้นะครับกระสุนแบงกันปืนเสียงเปล่าลูกเก้ามม พี เอ เค นะฮะมีทั้งปลอกทองแล้วก็ปลอกเงินอันนี้ปลอกทองนะครับปลายกระสุนนะครับก็จะเป็นจุกแบบนี้นะครับไม่มีหัวกระสุนนะมีแต่เสียงเปล่าที่ดังเหมือนกับปืนจริงเท่านั้นนะครับอันนี้คือปลอกเงินนะฮะเช่นกันนะครับไม่มีหัวกระสุนเวลายิงเสร็จแล้วนะครับถ้ามันมีเขม่านะฮะให้เราใช้เป็นน้ำยาทีบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับในการล้างพวกคราบเขม่านะครับไม่มีกลิ่นเหม็นป้องกันสนิมล้างคราบตะกั่วนะครับคราบเขม่าดินปืนก็คือสามารถใช้กับปืนจริงได้ด้วยนะฮะไม่ทำลายลูกยางโพลิเมอร์นะครับมีผ้าเช็ดแถมไปให้ใช้ร่วมกันกับแส้ทำความสะอาดนะครับในการแยงพวกลำกล้องปืนนะครับต่างๆก็อุปกรณ์แนะนำมีเท่านี้เองนะครับแบงกันไม่ยุ่งยากนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ BERETTA M84 รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถสั่งผ่านทางไลน์ได้เหมือนเดิมนะครับ ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ